สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คณิตศาสตร์ของคุณครูมาเจอกันในชั่วโมงที่สองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมาต่อจากเมื่อวานเสาร์นะ เมื่อวันเสาร์คุณครูสอนเรื่องของ อ่า บทที่สอง การบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ ที่มีผลลัพธ์หรือผลบวกไม่เกินสิบนะคะ วันนี้คุณครูจะมาในหัวข้อ สองจุดสอง นะคะ ต่อจาก อ่า ต่อจากวันเสาร์นะคะ เป็นเรื่องของ ยังอยู่ในเรื่องของการบวกลูกนะคะ การบวก บอใบไม้ วอแหวน กอไก่ บออัวกอ บวกนะคะ เป็นเรื่องของการบวกนะคะ การบวกและ มีคำว่าและ และอะไรเอ่ย และ และประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การบวก โอ้ อะไร อะไรขา ยาวจังเลย ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรไม่รู้ เรามาดูกันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเด็กๆ <laughs> นะคะ เอาละ เรามาดูในรูปภาพกัน เขาจะมีรูปภาพ ในรูปภาพจะมีเด็กๆกำลังทานอาหารกันนะคะ มีส่วนหนึ่งที่โต๊ะนะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่กำลังถืออาหารเข้ามานะคะ มาดู เราดูภาพแล้วเราก็มาดูข้อหนึ่งข้างล่างกันนะคะ นะคะ ข้อหนึ่ง เด็กๆเห็นเลขหนึ่งแล้วนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก เอ๊ะ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูบอกนะ ใจเย็นๆนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ อ่า ตัวเลข ประโยคสัญลักษณ์ก็คือตัวเลขผสมกับสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ จะมีตัวเลขกับสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ เขารวมเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ หน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะข้างล่างนะคะ แต่ก่อนจะไปดูประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เด็กๆมาดู หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กๆเห็นตัวหนังสือเยอะๆ อย่าเพิ่งกลัวนะคะ เด็กหนังสือตัวหนังสือเยอะๆ รวมกับตัวเลข ตัวหนังสือเยอะๆแบบนี้ รวมกับตัวเลข มีตัวเลขแบบนี้ เราเรียกว่าโจทย์ปัญหาค่ะ นะคะ เราเรียกว่าโจทย์ปัญหา โจทย์ คำนี้อ่านว่าโจทย์นะคะ โจทย์ปัญหา นะคะ โจทย์ปัญหา หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือโจทย์ปัญหานะคะ คำว่าโจทย์ปัญหาคืออะไร โจทย์ปัญหาก็คือจะมีตัวหนังสือกับตัวเลขอยู่ใน ใน ใน ในนั้น แล้วก็คือเขาจะเป็นเหมือนโจทย์ให้เราหาคำตอบนะคะ เขาเรียกได้ว่าโจทย์ปัญหานะคะ คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ บอกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ก่อน หนึ่ง จุดหนึ่ง ที่โต๊ะอาหาร นะคะครูเดี๋ยวครูอ่านช้าๆที่โต๊ะอาหาร เด็กๆก็มองภาพประกอบด้วยนะคะ มีนักเรียนหญิงสี่คน นะคะที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิงสี่คน ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย เสื้อขาว เสื้อเหลือง เสื้อชมพู แล้วก็เสื้อสีน้ำเงิน สี่คนจริงหรือเปล่า นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆด้วยนะคะ ที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิงสี่คน ต่อไปกับ เนี่ยกอไก่ไม่หันอากาศ บอใบไม้อ่านว่ากออะบอกับนะคะ เวลาสะกดสะกดว่ากออะบอกับนะคะ สระอะ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศจะอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ กับ นะคะ กับนักเรียนชายสองคน นักเรียนชายอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามกับนักเรียนหญิงนี่ไงคะ เสื้อสีขาวหนึ่งคน เสื้อสีส้มหนึ่งคนนะคะ คุณทวนอีกรอบนะคะ ที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิงสี่คน กับนักเรียนชายสองคน นะคะ ต่อไปบรรทัดต่อไป บอกว่า มีนักเรียนที่โต๊ะอาหาร มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมด คำนี้ลูก คำนี้อ่านว่าทั้งหมด ทั้งหมดก็หมายถึงเด็กๆจะต้องนับภาพ ที่โต๊ะอาหารทั้งหมดเนี่ย อย่างเงี้ยรวมกัน ว่ามีนักเรียนทั้งหมดกี่คน เขาใส่ตัวเลขให้มาแล้วว่า เราเขานับรวมกันได้หกคน จริงหรือเปล่า เราไปนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว จริงๆด้วยค่ะ จริงๆด้วยนะคะ นี่ดูเฉพาะโต๊ะอาหารนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเด็กๆคะ เด็กๆไปดูที่ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง ขออนุญาตนิดนึง นะคะ ข้างล่างเด็กๆเห็นตัวเลขไหมคะ มีเลขสี่ มีเลขสอง แล้วก็มีเลขหก เลขสี่คืออะไร เลขสี่ก็คือนักเรียนหญิง นี่ไงคะ นักเรียนหญิงนะคะ เลขสองคืออะไร เลขสองก็คือนักเรียนชายตรงนี้ค่ะ นะคะ เขาเอามาจากตรงนี้แหละค่ะ แล้วเลขหกคืออะไร เลขหกก็คือนักเรียนทั้งหมด ทั้งหมดก็คือทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายทั้งหมด ทั้งหมดก็คือเอามาบวกกัน นะคะ ดังนั้น ตรงนี้แหละค่ะ คุณครูกำลังจะบอกว่า ประโยคสัญลักษณ์การบวกเนี่ย มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงนี้ คุณครูทำดาวให้ดูนะ นะคะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ในส่วนนี้ นะคะ อยู่ในส่วน ส่วนตรงนี้นะ นะคะ นะ ประโยคสัญ ประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ขออนุญาตโยงมาเนาะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ทำไมทำยังไงถึงจะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเด็กๆคะ ประโยคสัญลักษณ์การบวกเมื่อกี้ครูบอกแล้วจะมีตัวเลขนะคะจะมีตัวเลขผสมกับ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อะไรคือสัญลักษณ์ทางคณิตคณิตศาสตร์ เครื่องหมายบวกไงคะเด็กๆค่ะเครื่องหมายบวกก็คือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เครื่องหมายบวกหน้าตาเป็นแบบไหนเครื่องหมายบวกหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะขีดหนึ่งขีดแล้วก็อีกขีดหนึ่งอยู่ตรงกลาง นะคะครูอาจจะทำเบี้ยวนิดนึงนะคะเนี่ยคือเครื่องหมายบวกนะคะ ในประโยคจะมีตัวเลขผสมกับสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์คือ เขาบอกว่าประโยคสัญลักษณ์การบวกดังนั้น เครื่องหมายบวกก็คือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์อีกอันหนึ่ง นะคะอีกอันหนึ่งเครื่องหมายที่ต้องมีคือเครื่องหมายขีดสองขีดเท่ากันอย่างนี้ เหมือนครูเคยสอนแล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับ นะคะเท่ากับหรือเท่ากันเรียกได้สองแบบเป็นเท่ากับก็ได้หรือเท่ากันก็ได้นะคะเอาละค่ะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ทั้งสองแบบนี้นะคะเครื่องหมายสัญลักษณ์ทั้งสองอันนี้คือเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายเท่ากับ นะคะเดี๋ยวขออนุญาต เครื่องหมาย อันนี้ให้เท่าๆกันก่อนนะคะ เครื่องหมายบวก นี่นะคะกับเครื่องหมายเท่ากับ จะต้องไปอยู่ใน ประโยคที่มีตัวเลข เขาถึงเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์การบวก ที่เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์การบวกเพราะมีเครื่องหมายบวกนั่นเองเด็กๆค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ถ้ามีเครื่องหมายตัวนั้นเขาก็จะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ตัวนั้นก็คือถ้ามีเครื่องหมายบวกก็เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก นะคะ อันนี้เอาไปใส่ตรงไหนล่ะคะก็นี่ไงคะข้างล่างสี่ก็คือนักเรียนหญิงนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายนักเรียนหญิงสี่คนกับนักเรียนชายสองคน กับกับก็คือเครื่องหมายบวกค่ะเด็กๆค่ะกับตัวเนี้ยกอาบกับกับนี่คือเครื่องหมายบวกดังนั้น ตรงกลางนี้ระหว่างเลขสี่กับเลขสองเราใส่เครื่องหมายบวกค่ะเด็กๆนะคะขีดหนึ่งขีดแล้วก็ขีดอีกหนึ่งขีดอย่างนี้เครื่องหมายบวก นะคะนี่คือเครื่องหมายบวกและ นะคะ คุณขออนุญาตนะคะนะ โอเคนะคะ สี่ บวกสอง ตรงนี้ใส่อะไรล่ะคะถึงจะเป็นหก อ๋อก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะเด็กๆค่ะใส่เครื่องหมายเท่ากับเอาตัวนี้ยกเอาตัวนี้นะคะลงมาข้างล่าง นะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือนะคะ ก็คือ สี่บวกสองเท่ากับหก ตรงนี้ค่ะนะคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์การบวก นะคะ ที่เรากำลังเรียนเขาบอกให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือเขียนตรงนี้นั่นเอง โดยดูจากโจทย์ตรงนี้ โจทย์ข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่า โจทย์ปัญหานี่ค่ะนะคะ โจทย์ปัญหา โอเคนะคะ พอจะเข้าใจบ้างบ้างไหมคะนะคะ คือเด็กๆอาจจะเห็นว่าตัวเลขตัวหนังสือมันเยอะ เด็กๆก็เลยจะโอ้โหอะไรขนาดนี้มันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่าไปกลัวมันนะคะ เราเอาแค่ตัวเลขมาเด็กๆเห็นไหมคะ เลขสี่นะคะ บวกกับเลขสองที่บวกเพราะว่าเขามีคำว่ากับ นะคะ แล้วเอาเลขหกมาเป็นคำตอบ คำตอบก็คือเท่ากับ เท่ากับหก นะคะ